ทำไมตัดใจจากคนรักห่วยๆไม่ได้เช็ค 3 พฤติกรรมนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปสร้างแรงบันดาลใจในการออกมาสู่คนรักที่ใช่รักแท้และชีวิตปกตินั่นเองนะคะแน่นอนค่ะเวลาที่เราเจอคนรักห่วยๆนะคะเช่นทำให้เราทุกข์ใจทำให้เราไม่มีความสุขแล้วก็ไม่มีอนาคตหรือว่าอยู่ด้วยแล้วนะคะเหมือนชีวิตถูกกัดกินจิตวิญญาณจนไม่มีตัวตนหายไปนะคะคราวนี้เรามาเช็คดูค่ะว่าสาเหตุนะคะ3สาเหตุเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยตัดใจจากเขาไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรมาวิเคราะห์กันค่ะอันดับแรกข้อที่1นะคะคุณมีความหวังค่ะมีความหวังว่าอยู่อย่างเงี้ยจะดีขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่าเนี่ยคือเขต comfort zone ของคุณเป็นเขตปลอดภัยของคุณยังต้องการที่จะอยู่ต่อไปก่อนเพื่อรอดูว่าเอ๊ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะเขา ต้องเปลี่ยนแปลงไปแน่ๆเลยเนี่ยเราลองให้โอกาสเขาอีกวันนึงวันนึงวันนึงก็เลยกลายเป็น20ปีค่ะบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยฉันเนี่ยคงไม่ถึง20ปีแต่อาจารย์มันเคยได้ยินนะคะว่ามีคนเนี่ยที่มีความสามารถในการหล่อเลี้ยงความรักห่วยๆได้เนี่ยมีระดับจนตายจากกันไปข้างนึงเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่ว่าจะเลือกแบบไหนแสดงว่าคุณ enjoy กับเรื่องแบบนั้นแล้วข้อที่1ค่ะคุณเป็นคนที่ให้ความหวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าถ้าคุณให้ความหวังตัวเองใช่ค่ะนั่นคือสิ่งที่เยียวยาคุณแต่แน่นอนว่าอาจารย์ก็ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาว่ามันไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้นเพราะเขาไม่รู้ว่าในใจคุณคิดอะไรเขายังคงเป็นตัวของเขาเองเขาไม่ผิดถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่ผิดถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะนั่นคือตัวตนของเขาคือนิสัยของเขาถ้าคุณรับได้รับต่อไปถ้ารับไม่ได้ไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนคนแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อ1คุณยังเป็นคนที่หล่อเลี้ยงแต่ละวันให้ผ่านพ้นไปด้วยความหวังหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจงให้ความหวังด้านบวกค่ะว่านับแต่นี้เป็นต้นไปคุณต้องการความสบายใจความสุขรักโรแมนติกไหมนับแต่นี้เป็นต้นไปคุณต้องการชีวิตที่สมบูรณ์หรือปกติหรือเปล่าถ้าคุณต้องการนะคะคุณก็เริ่มมาหวังนะกับตัวเองได้แล้วว่า 100% ของความรักในอุดมคติของคุณนั้นคือเป้าหมายอะไรนะคะต่อมาค่ะเช็คข้อ2ดูค่ะ คุณยังทำร้ายตัวเองไม่พอ ว่าง่ายคือว่าการที่เราไม่ยอมถอยออกมาจากความสัมพันธ์ที่แย่เพราะคุณนะคะยังเสพติดความเจ็บปวดอยู่ค่ะคุณบอกว่าไม่อะฉันไม่อยากเสพติดความเจ็บปวดคือเรารู้อยู่ว่าตรงนั้นนะมันคือความเจ็บปวดคุณบอกว่าคุณรักใครไม่ได้แล้วคุณต้องรักคนนี้ขนาดเขาห่วยขนาดนี้คุณยังรักได้เพราะฉะนั้นผู้ชายที่ดีผู้หญิงที่ดีหน้าที่การงานที่ดีเป็นคนที่โรแมนติกคุณก็ต้องรักได้เหมือนกันสิถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณเสพติดการทรมานตัวเองหรือเปล่าเช่นชอบร้องไห้ชอบดราม่ารอข้อความหรือว่ายังทนกับพฤติกรรมห่วยๆนะคะที่เขาไม่ช่วยเหลือคุณทั้งด้านการเงินการงานความรักกำลังใจไม่สนใจค่ะคุณคอยตามแก้ปัญหาให้เขาเป็นเพราะว่าคุณกำลังเสพติดนะคะอาการเจ็บปวดบางคนก็ซาดิสนะชอบเจ็บๆค่ะก่อนนอนจะต้องแบบทำซึมๆแล้วร้องไห้เขาเรียกว่าเปิดการขายแล้วก็พอเวลาเหนื่อยก็หยุดร้องไห้เองเปิดการขายเองปิดการขายเองแบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นถามตัวเองดูให้ดีว่าเริ่มต้นที่จะรักตัวเองได้หรือยัง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มรักตัวเองคนที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตคุณแบบโคตรง่ายเลย วันนี้คุณรักตัวเองมากพอไหมคุณได้ให้เกียรติศักดิ์ศรีตัวเองไหมคุณกินศักดิ์ศรีเป็นอาหารหรือเปล่าคุณได้ให้เกียรติร่างกายจิตวิญญาณตัวคุณเองไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มรักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง นับถือตัวเอง เคารพตัวเอง คุณจะไม่อนุญาตให้ใครก็ไม่รู้ค่ะ มาทำให้ชีวิตคุณเยินค่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตเราต้องดีที่นั้นเท่านั้น เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเท่านั้นค่ะ สุดท้ายข้อ 3 ค่ะ อันนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยค่ะ ของคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่แย่นั่นคือ คุณยังไม่พร้อมที่จะมีคนรักที่ใช่ คุณยังไม่มีความพร้อมที่จะรับความรักปกติ ความรักปกติก็คือแต่งงานมีลูกนะคะ รักกันทุกวันอยู่กันไปช่วยเหลือกันไป คุณยังไม่พร้อม คุณยังไปตามล่าชีวิตที่ผิดปกติอยู่ ชีวิตที่ผิดปกติก็คือ การตามการร้องไห้การรู้สึกหดหู่นั่นคือชีวิตที่ผิดปกติค่ะ แต่คุณยังอยู่ตรงนั้นอยู่ เพราะคุณไม่พร้อม เพราะฉะนั้นถามตัวเองให้ดีว่าคุณพร้อมที่จะได้สามีในอนาคตหรือยัง คุณพร้อมที่จะอยู่กับภรรยาในอนาคตหรือยัง คุณพร้อมที่จะแต่งงานมีลูกมีเต้าและชีวิตที่ปกติแล้วหรือยัง ชีวิตปกติไม่ต้องตามล่าไม่ต้องร้องไห้ค่ะ หาเงินหาทองท่องเที่ยวรอบโลกมีความสุขนะคะ มองตากันยิ้มกันถ้าคุณพร้อมแล้ว คุณก็ถอยออกมาจากความสัมพันธ์และอยู่ว่างๆ ถ้าคนนั้นใช่เขาตามมาเอง ถ้าไม่ใช่สามีในอนาคตกำลังเข้ามาค่ะ และความรักมีอยู่จริง รักแท้มีอยู่จริง ชีวิตปกติมีอยู่จริง เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยสามารถจะหลุดจากวังวนลูปเดิมๆเหล่านี้ได้ไหมนะคะ มาเช็คดูค่ะนะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปฏิตานะคะ แล้วเอาสูตรนี้ไปใช้ค่ะทำไมตัดใจจากคนรักห่วยๆไม่ได้ 1. คุณมีความหวังที่จะเปลี่ยน วันนี้สวิตช์ค่ะ มาเปลี่ยนความหวังตัวเองค่ะ 2. คุณยังไม่รักตัวเองมากพอ ยังเสพติดการทำร้ายตัวเองอยู่ 3. คุณยังไม่พร้อมจะเจอคนที่ใช่และชีวิตปกติ อาจารย์เปิ้ลคิดว่ามันได้เวลาแล้วค่ะที่คุณจะอนุญาตให้ตัวเองนั้นได้มีชีวิตปกติ ได้เจอรักโรแมนติก และเจอคนที่ใช่ เพราะคุณเกิดมาพร้อมกับความรัก คุณคือคนที่คู่ควร คุณเป็นคนน่ารักค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีด้านความรักนะคะ